ครับ ไอ้มีขาย มีของมาขาย
ขอเช็คได้ไหมพี่
มันเป็นเข็มทิศเด้ มันเป็นเข็มทิศที่ว่าเวลาเขาบ่ต้องส่องกล้องเลย เห็นบ่ นี่ใส่ เอาใส่ผ้าจั่งซี้มันดิ้นแนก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 อะ ถ้าดิ้นแนกแนกนี่แท้เลย ถ้าอยู่ซื่อๆ ถ้าอยู่ซื่อๆนี่มันสิบ่แท้เด้ เห็นบ่น่ะ เห็นบ่ บ่ต้องใส่กล้องเลย ซุมื้อนี้
องค์นี้แท้พี่
โอ้ย เชื่ออ้ายโลด บ่มีผิดหวังดอกน้อง เห็นบ่น่ะ ดิ้น เห็นบ่ ดิ้นบ่น่ะ นั่น นั่น
เฮ้ย พระแท้เลยครับ
โอ้ย พระแท้นะ ดิ้นแนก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  เอาละครับ ตอนนี้ก็ปากทางวัดไร่ขิงก็เริ่มจะรับยากันสี่ห้าคนแล้วตอนนี้นะครับ
หวานเจี๊ยบ
รับยาแล้ว แต่ละคน
เดี๋ยวไปหาพระแท้ดีกว่าครับ
เออ นี่ตามหาพระแท้ได้เลย ไม่ต้องนี่หรอก เฮ้ย แผงนี้ไม่ได้ แผงนี้เก๊หมด แผงนี้เก๊หมด
องค์นี้แท้พี่
นี่
เข็มทิศมาพี่ เข็มทิศ